สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพันประพร พูนสุขศรีค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานของศูนย์บริการคนพิการทั่วไปตำบลแม่หละค่ะ ศูนย์บริการคนพิการทั่วไปตำบลแม่หละ อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก เป้าหมายขององค์กรเพื่อพัฒนาศักยภาพคนพิการ และพัฒนาระบบการจัดบริการให้คนพิการ และผู้ดูแลสามารถเข้าถึงสิทธิตามที่กฎหมายกำหนด และสร้างโอกาสในการพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยส่งเสริมให้คนพิการมีงานทำ เข้าถึงการศึกษา ส่งเสริมด้านสุขภาพคนพิการ และคืนพื้นที่สีเขียวสู่ชุมชน ด้วยการฟื้นฟูป่าที่เสื่อมโทรมโดยคนพิการ และคืนพื้นที่ป่าสมบูรณ์ที่คนพิการได้ฟื้นฟูนี้ให้กับป่าไม้และคนในชุมชน และสร้างเจตคติที่ดีในเรื่องคนพิการต่อชุมชน โดยการเป็นผู้ให้หรือผู้ทำประโยชน์ต่อชุมชน
สวัสดีค่ะ ศูนย์บริการคนพิการทั่วไปตำบลแม่หละค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำคนพิการที่อยู่กลุ่มปลูกป่าทั้งหมดนะคะจำนวน 23 รายค่ะ คนแรกนะคะ นางสาวพรทิพย์คองเพชรแสนค่ะ คนที่สองนายหมอจักรพันศรีธัญรัตน์ค่ะ คนที่สามนายอาทิตย์ธนาเชิงชาญค่ะ คนที่สี่นายหมอทีมนรัตนมณี คนที่ห้านายจตุโพค่ะ คนที่หกนายตุ้ยทอค่ะ ต่อไปนางสาวนันทนางามระรื่น นายสุวานเกรียงไกรลาภค่ะ นายกุนุ แล้วก็นายดีจ่าค่ะ นางสาวมือพอติ นายชีพอพนาสายค่ะ นาย ฐานิต แล้วก็นายพีรศักดิ์ แล้วก็คุณลุงหมอจ่าค่ะ นายธีรศักดิ์ค่ะ แล้วก็นางสาวณัฐพร แล้วก็คนต่อไปนายอาทิตย์สิงห์เชิดศักดิ์ ต่อไปนายหมุเต แล้วก็นางสาวน้องมือมือ และคนสุดท้ายนะคะ นางสาวลินดาสิงห์สัตตาค่ะ
เนื่องจากคนพิการเป็นกลุ่มใหญ่ ภาพรวมผลการทำงานจึงได้คืนพื้นป่าที่สมบูรณ์ ให้กับป่าไม้เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วอีก 100 ไร่ และกำลังดูแลพื้นที่เพิ่มอีก 60 ไร่ คาดว่าจะสามารถคืนพื้นที่ป่าสมบูรณ์ให้กับป่าไม้ 60 ไร่นี้ได้ในอีก 1-2 ปีข้างหน้า และยังมีกาแฟที่ปลูกแล้วจำนวน 30,000 ต้น ซึ่งปีนี้สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้ว และสามารถจำหน่ายเป็นรายได้ให้คนในพื้นที่ รวมถึงพื้นที่สีเขียวที่คนพิการปลูกต้นไม้ข้างทางตลอดแนวของตำบล จนถึงถนนใหญ่ รวมระยะทางกว่า 8 กิโลเมตรที่ดูแลอยู่ตอนนี้ สร้างให้กลุ่มคนพิการปลูกป่าเข้าอบรมรับความรู้เรื่องการเป็นวิทยากร การนำเสนอและให้ความรู้แก่คนในชุมชนในเรื่องการจัดการต้นน้ำและการปลูกต้นไม้แต่ละพื้นที่ พร้อมทั้งเปิดเรือนเพาะชำให้เป็นศูนย์เรียนรู้สำหรับคนในชุมชนและผู้ที่สนใจ และให้คนพิการเป็นผู้นำเสนอในเรื่องนั้นๆเอง กิจกรรมทั้งหมดโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ด้วยการทำงานของคนพิการเป็นกลุ่มใหญ่ จึงทำให้เห็นภาพและผลลัพธ์การทำงานได้อย่างชัดเจน ทำให้หน่วยงานของภาครัฐและเอกชนให้ความสำคัญกับองค์กรในทุกมิติ หากหน่วยงานไหนมีภารกิจหรือกิจกรรมที่ทำร่วมกัน คนพิการปลูกป่าจะได้รับเชิญเข้าร่วมทุกกิจกรรมเสมือนเป็นหน่วยงานสำคัญหนึ่งของชุมชน อีกทั้งคนในชุมชนยังได้รับประโยชน์โดยตรงจากการเกิดป่าที่สมบูรณ์ พื้นที่สีเขียวเกิดต้นไม้ทำให้คุณภาพชีวิตชุมชนดีขึ้น ลดปัญหามลภาวะ และในช่วงฤดูก็สามารถเก็บผลผลิตที่คนพิการสร้างไว้ไปบริโภคได้ สร้างอาชีพเพิ่มได้อีกหนึ่งอาชีพ ดังกล่าวนั้นจึงทำให้คนพิการมีบทบาทหน้าที่ในชุมชน เป็นที่ยอมรับและเป็นบุคคลสำคัญของหน่วยงาน ด้วยความสามารถของคนพิการเอง เกิดความภาคภูมิใจในตนเอง ทำให้เกิดกำลังใจในการทำงานอย่างเต็มที่ ความสัมพันธ์ในครอบครัว คนพิการเป็นเสาหลักของครอบครัว ดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายในบ้านอย่างเป็นระบบ ทำให้สถานะทางการเงินคล่องตัวไม่ขัดสน และนำเงินที่เก็บได้มาออม เพื่อส่งเสริมอาชีพ และจัดหาวัตถุดิบที่มีประโยชน์สำหรับปรุงอาหารเพื่อดูแลสุขภาพตัวเอง ลดอาหารหวานมันเค็ม และออกกำลังกายทุกวันสัปดาห์ละ 5-6 วัน ทำให้สุขภาพดีขึ้นอย่างชัดเจน อนาคต คนพิการอยากมีธุรกิจหรือกิจการเป็นของตัวเอง เพื่อเป็นอีกหนึ่งอาชีพสำรอง และสร้างบ้านที่มั่นคงให้กับครอบครัว คนพิการมีความกระตือรือร้นที่อยากจะทำงาน และพร้อมเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา จะคอยมีคำถามเพื่อสนับสนุนให้ตนเองตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ลดความผิดพลาด คนในครอบครัวสนับสนุนการทำงานอย่างเต็มที่ ให้กำลังใจคนพิการ ตัวคนพิการเองก็พยายามเรียนรู้ทุกงาน และผลงานที่ออกมาก็ดีเกินคาด ทำให้เป็นที่ชื่นชมของคนในชุมชน ได้รับการยอมรับจากในคนในหน่วยงาน เพื่อนร่วมงาน และคนพิการกลายเป็นส่วนสำคัญของชุมชนไปแล้ว
สถานประกอบการที่จ้างงานพวกผมครับ ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย